สวัสดีเจ้าร้าน Deva Ladoo มีโปรแนะนำจ้า โปรชุดถวายเทศกาลคเนศจตุรถีปีนี้ต้อนรับในวันที่พระพิฆเนศจะเสด็จมายังโลกมนุษย์ ใครอยากได้พรใหญ่ต้องถวายชุดนี้ Set B รับพรใหญ่บิ๊กแบมประกอบพรที่นั่งขนมค่ะโบราณ อภิมหาเศรษฐีล้านไปกิโลโอ้โหใหญ่จัง สองเทียนดอกชบาสีเหลืองสิบถ้วยสามกำยานสิบแท่งสี่หนูมุสิกะหนึ่งตัวห้าสบายไทยไว้องเทพหนึ่งผืนหกน้ำประจอมฤทธิ์หนึ่งชุดเจ็ดบงกุ้มกุ้มสีแดงหนึ่งกระปุก แปดการ์ดบูสิบก้อนเก้าคู่ใบหวยรวยงวดนี้สองแท่ง เข้าอักชาตะเก้าสี่หนึ่งชิ้นสิบเอ็ดทำพันเพิ่มเก้าอย่างหนึ่งชิ้นสิบสองตั้งแต่จะแม่ว่าหนึ่งชิ้น ทั้งหมดนี้ เพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ส่งฟรีไปเลยจองด่วนจำนวนจำกัด จะไม่พลาดในการบูชา พระพิฆเนศกาลคเนศจตุรถีวันสำคัญที่สุดแห่งวังบังระพินเน รับพ่อใหญ่บิ๊กเบิ้มต้องขนมไหว้เท ต้องร้าน Deva Ladoo สายหมูต้อง มา